สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดียามแลงเนาะ ตอนนี้เรากำลังปลอกมันนะคะ
เอาก็ได้
วันนี้นะคะ <laughs> สาวเอ้ยไปขุดมันได้อันใหญ่มาก อันใหญ่อะ ใหญ่จริงๆอะ แล้วก็สวยด้วย มันสวยแล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะ เพราะว่าอันเราทุ่มเทสุดๆใช่ไหมในการไปขุดวันนี้ อันนี้ก็คือปลายมันนะคะ เราก็ได้สองมาสองอัน ก็คนสวยอะนะ คนสวยไปขุดก็อย่างงี้แหละค่ะ ก็เราก็จะมาปลอกมันกันนะคะ เราก็จะเอาไปนึ่งค่ะ เราก็จะเอาไปนึ่ง พรุ่งนี้ทำหวานกัน ได้กินหวานมันนะคะ เราจะทำมันเชื่อมกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้อง
ใส่ข้าวน้ำ
กินบ่เบิดดอก
ปลอกก่อนนะคะ
ใส่ข้าวน้ำ
เอากินบ่เบิดกินน้ำใส่ข้าวไป
อันนี้ไปขุดมันอ่าขุดสองสองเครือค่ะ
ของเราคำใหญ่ๆกว่าจังกินเบิด
อันนี้คือบางคนจะไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือ มันบ้านเราเอิญเนาะ มันอ่า มัน มันเหลี่ยมหรือว่ามันกลมเนาะ มันกลม แต่ฝั่งไทยเออ อันเรียกอย่างนูบรุเนาะ แต่ว่าบางคนก็ว่ามันเสาเนาะ เพราะว่ามัน มัน มันลงไปตามดินเลย มันตั้งตรงนี้ ขุดลง อ่า ถ่วมหัวเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่งเขา
ขุดลงจนถ่วมหัวพู้นเลย คำว่าเลิกกันนะ กว่าจะได้มานะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ของแซ่บกันจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย ของหากินยาก คันหาสิหาซื้อแถวตลาดก็บ่มีได้พี่น้อง มันแบบนี้นะ เพราะว่าเขาบ่ค่อยไปหาขุดกันเนาะ ก็สิมีอยู่ช่วง อ่า แล้วข้าวพี่น้องเอ้ย ช่วงเดือนสิบเอ็ด สิบสอง
เที่ยงก็คือหาไปแล้วเนาะ
ก็สิมีแต่ว่ามันมันอันนี้ก็สิบ่หลายหั้นนะ ก็สิมีบ้างเนาะ
มาเพิ่นละ
เขาขุดกัน แต่ว่ายามนี้มันบ่มีได้พี่น้องเอ้ย ลงไร่ลงนาแล้วเนาะ อีกกี่วัน อีกไม่กี่วันก็จะดำนาแล้วนะคะ
เอาใหม่เอง
ที่ได้ดำนาไว้แท้คุณอาว
กายาวเลย
กล้ายาวเลย วันพฤหัสว่าสัตว์
หาคุณยาอยู่นะ แล้วสั่งกันด้ามแต่เฮิง อืม
เดี๋ยวมันละอาละสิวะ
เออ สาเหตุที่เราหอยดำนะคือมันละเรา
ปอกมันกันพี่น้อง ปอกแล้วเราก็จะเอาไปอ่าหนึ่งเนาะ
ว่า
กะสิ
บ่วงเจ้าบ่หวาน
ใช้เวลานานอยู่พี่น้องในการหนึ่งก็ได้
เอาบ่วงมาเลย
นี่
กว่าจะสุกเนาะ พรุ่งนี้เราก็จะทำหาอะไร
ต้มหวานมื้ออื่นเนาะ
มันเชื่อม
พ่อ มามา
ต้มน้ำกะทิลงลุยแล้วเนาะ
ต้มน้ำกะทิใส่น้ำตาลเคี่ยวแล้วก็จั่งเอามันลงเคลือบเลย
อืม
แบบนั้นแหละ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาปลอกอันใหญ่นะคะตอนนี้ ขอตัดก่อน อ๋อ อ๋อ สวยงามมาก พี่น้องมึงเนื้อมัน เนื้อมัน
มากินไหมขนมเนี่ยเอาขนมไปให้แม่เอื้อนนะ
เนื้อมันพี่น้อง
เออ ทำไมเอ้ย ขนม
แม่เอ้ยมือปลายขั้นกินบ่ได้ลูกหลา
เอาให้แม่เอื้อยกินป้อนแม่เอื้อย
อ่ะ
อ้าย เรื่องสั้นมาป้อนขอบคุณหลาย ล้างละมือหนูฮะ
อืม
มือบ่ล้างนะ
อืม
เฮกกระปก
อืม
ล่างและตอนกินข้าว
ล้างแล้วบ่
หนูแกงเฮ็ดน้องขุนไปเด้อหนู
อืมขอบคุณหลาย พ่อก่อนลุงหลาพ่อก่อนหรือไม่ใช่ที่แค้นตายเอา
อืม อืม
เฮ้ยพ่อแม่พี่น้องบ่เห็นนำ อืมคุณอามันจะเทิงอันมันจะเทิงอัน ทางเทิงมันเลยมันเริ่ม
กระโปงกระโปงมันง่ายเนาะ
หัวใหญ่อะไรได้ ตอนแรกหนูคิดว่าสิบ่ได้หัวใหญ่ขนาดนี้ได้
อืม
บ่เขาว่าคุดข้างหน้ามันค่าหักไม้เนาะ แต่ว่ามันเทิงเพราะว่า คอมันตื้นนะก็เลย
สู้ชีวิตเอาตัวรอดสู้ยังไม่
ขุด ขุดไปขุดมาเพราะว่า ตอนแรกคิดว่าเป็นดินเพราะว่ามันดินกับมันมันอันเดียวกันดำๆแบบนี้แหละ อันนี้ขุดลงไป ขุดลงไปแล้วคิดว่าเป็นอันเป็นดิน ก็เลยไปสับ สับแล้วก็ดูตัวสับ ลงตัวนี้เลยค่ะ สับอ้าเป็นไปแล้วพอเป็นมัน หัวมากไงคุ้มค่า คุ้มค่ากับการที่หนูไป เกลือเกลือยุงใส่ชุดไปเกลือยุง ผู้ใดอยากเห็นอันตอนคูดกันอยู่ซ่องคุณอาวด้วยค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนแต่หัวใหญ่นี่บ่เห็นเด้อ บ่ได้ถ่ายช็อตให้เบิ่ง แต่คนใดเบิ่งไลฟ์สดทาง TikTok ช่องเนาะ ช่องคุณอาวก็สิเห็นอยู่ เพราะว่าเอาสดๆในตอนนั้น
พ่อให้อยากกลัวเลยตอน ตอนตอนเจ้ากินข้าวกับลุงนี้น่ะ เจ้าหัวน้อยลุงนี้หัวใหญ่
อืม
เขาพูดได้ใส่ยังเลย
ตอนนี้ก็โอ๊ย
เพราะว่าลุงนี้ไกลเกิน
บาดเจ้าของมาจากนี่ซัวแท้อืมคือซัวจังสี่
เออ
คิดฮอดน้องสาวพี่น้องเห็นมันเนาะนางมักขุดคือหยังนี่น้องอีผู้หญิงนะพี่น้อง
เออ
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงที่ว่าเหมือนผู้ชายนะ
เอือกเลย กินจนเอื้อก
ไม่ใช่ว่าผู้ชายนะผู้ชายเหมือนผู้หญิงนะมันจะเป็นน้องสาวหล่าเนาะผู้หญิงที่ชอบใส่หมวกน่ะคนนั้นน่ะนางชอบขุดมันอันนี้มากนางจะใช้แค่เสียมอย่างเดียวเสียมเสือแล้วนางก็ไปขุดไปนั่งขุดเบิดมือ
ถ้าด้านหน้าอะไรก็จะไม่ได้เห็นยังแล้วเป็นอืม
ตอนนั้นแหละไปเลาะค่ะคุณอาวปีกรายนี่ยังเดินเลาะอยู่เลย
เห็นยังนะอ้วนเห็นยัง
ปีนี้คุณอาเทนไม่อยู่นะ
ไปน้ำล้างมือ
อย่าเปิดปะนะ
ไม่น่าจะมีใครเลาะถ้าให้เอื้อยเลาะผู้เดียวก็คือสิบ่ไหวนะพี่น้องเพราะว่าหนูก็ไม่ชอบไปเท่าไหร่นะไม่ชอบแบบว่าไปคนเดียวอ่ะอืม
นี่ยะมีอะไร
ก็มันเหงาเนาะไปคนเดียว
เป็นตะเป็นกระเทยขี้เหงา
เป็นกระเทยขี้เหงาเพราะว่าไม่มีใครเอาค่ะแต่ว่า
ไม่ใช่ช่วงพักนะ
ไม่ใช่ช่วงพักแต่ไม่มีช่วง
อ้าว
เอาค่ะไม่ใช่ช่วงพัก <laughs>
<laughs> คุณแม่ปรายา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คุณแม่ปรายาบอกว่าไงนะ
เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกอยู่ในช่วงอัน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
พูดตรงๆแล้วกันว่าใส่เขาเรียกอันเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงพักแตกค่ะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะงั้นวันนี้
นั่นแหละ ก็ประมาณนี้แหละอืมก็คือหนูนะไม่ได้อยู่ในช่วงพักแตกนะคะหนูอยู่ในช่วงที่ไม่มีใครเอาที่จริงก็อาจจะมีอยู่นะถ้าแบบว่าเออแต่ก็คือเนาะก็แบบว่าเราก็สวยอ่ะเราก็ต้องสงวนตัวนิดนึงนะคะ
อืม มั่นเนาะ
ผัวเขาอันที่อยากได้ <laughs> เขาพูดตรงๆว่าผัวเขาอยากได้มากแต่ก็นะอืมแต่ก็แค่ผัวเขาอ่ะ <laughs> ก็ไม่เอาอ่ะ บ่หลายเด้อสิว่าหนูอั่น
อ้วนมาป้อนขนมแม่นะ
หนูเคี้ยว
ดูแล้ว
โดยโดย
อ้าซิว
ให้ขนม
สี่พันข้อไก่กับบัดนี้แหละ
ให้พ่อ
อืม
อืมพี่น้องลอกสองอันสิบนาทีพู้นนะ
เอ้ย
อาขอบคุณค่ะ
อะไรเนี่ย
ว่ามันคืออันน่ะไวแท้บ่มันคือบ่กรอบเลย
อืม
อืมข้าวเปล่าขนมเนาะ
ต้มขาวไล่แห่งกระซีนนิ่ม
อืม
กินอีกยังจะพงสวดว่าอีวัด หืม
อืม เอ้ย
อืม
เมื่อมันบ้านบ่ฮะ
นอนบ้านด้านหน้าเลยจังซี่
ยาย
นอน
สิได้ดำนาได้ได้ยาย
ตัวสีดำเพิ่มมาได้
หัว
เอ้ย
ตกไปยังดำผู้ได้เฮ้ย
เอา
ขอบคุณค่ะ
ไอ้สีดำวันพฤหัสนี่
เออดำวันใดเองก็สิมาวันนั้น เงาะมันนะบ่แม่นไปพูดเอามันน่ะนั่นนะบ่
หืม
แม่นไปพูดเอามันแดงนะบ่
อืม
โอ้ มันดูนะมันบ่ได้เปื่อยโอ้ยมันดูมันบ่ได้เปื่อยได้อีหนู
มันดูแล้ว
มีแต่มันดู
สองเครือหนึ่งเลยยาย
อืม
หนู
มัน
เฮ้ย
มันดูอันนี้นะ
พอแล้วลูกอะ
มาข่อยกินแหน่
อืม
เอามามา
หนึ่งขวดไหม
เสียงยายดำพี่น้องบ่แม่นยายดำแม่นแบบเปลี่ยนชื่อแล้ว
อุ้ยสบายดีพี่น้อง
เสียงยายหอม
มันดูแล้วเฮ้ย พอมันอันนี้มันสีขาวเนาะ
อืม
แต่พอเครือมันต่างๆกันอ่ะหนู
เพื่อมันเหลี่ยม
อืม
เพื่อมันเป็นเหลี่ยม
มามาอย่าง
พอแล้วลูกหลาพอแล้ว เอาไปไว้ลูก
อีน้อย
จะกินกับอะไรกันยัง
เกียงเห็ด
ฮะ
เกียงเห็ดเกียงแคทเชียด แม่จะจำดวงใจแม่จะ
สบายดีพี่น้อง ไปแล้วเด้อ เข้ามาเนาะ
เดี๋ยวเรามายังเกาะ
มากินข้าว
มันจะคือบ่กินอยู่เทิง ฮะ จะคือบ่กินอยู่เทิงบ่
เจ้าที่โลกาวันใดเฮ้ย
มันคานมันพูด
โลกาวันผูดบ่
อืม
ตาฮัด สำคัญมันผุด
โอ้ยตัวนี้นะเสียหายหลายอันนี้
ตาฮัด
มากินแล้วไม่น้อย
กินอยู่ถึง
อืม
กินอยู่นี่แหละลูกหล่าเอ้ยจะสิไปกินหยังอยู่เทิง
เนี่ย
อุ้ยมันแมงอ่ะคุณอาว
โอ้กระดูกเลยปลากระดูกตัวนี้ ว่ามันคือโหดแท้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
คุณอาวมันอันหนึ่งอยู่ลุ่มนะ
มันตกบ่
แม่น
อยู่หม้องใดไก่กินแล้ว
โอ้ยมัน ไก่กินละติ
คันตัวสั่นๆอ่อนๆนะ
แม่น
โอ้ยเรียบร้อย
แต่มันไหวแม่นว่าเนาะ
อยากอันนี้ไก่กัน
โพนไก่นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเอาหยังไว้กับบ่ยัง อืม มันก็งามคนก็งามเอ้าไม่มีใครยองเหรอก็ยองเองสิคะ หลอกมันก็ใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เหลืออีกบ่กี่ท่อนเนาะ แล้วก็สิไปนึ่งไว้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นยังสิได้เห็นอยู่เนาะตอนตอนทำนะคะ ตอนนึ่งเนี่ยอาจจะบ่ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ยแหน่ป่าลงบักเลิกแล้วได้หั่นน่ะ
ยัง
ป่าลงบักเลิกแล้วเสียดายเด้ โอเคพี่น้องเอ้ยมาคนนี้ก็สิขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้คลิปนี้ก็สิปลอกมันให้เบิ่งเนาะมันเชาเอื้อยไปขุดเองนะคะกับมือเลยนะคะ นี่ก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะพบกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
กินเลยไม่ลอย ลอย